นะครับนั่นก็เป็นเสียงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับแถลงข่าวได้ประมาณสัก เสร็จไม่เกิน 20 นาทีนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีคำสั่งเลยทันทีนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับอ่ะ ต่อครับอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ 28 นะครับมกราคมที่ผ่านมาไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรนะครับดาวโจรมันขึ้นหรือเปล่านะครับก็ทำให้ต้องบอกว่า2พื้นที่ครับในจังหวัดสระแก้วนะครับก็มีการปล้นนะครับแล้วก็ต่อด้วยจังหวัดปทุมธานีนะครับหรือว่านนทบุรีเองนะครับนี่2เหตุการณ์แต่ว่า2คนร้ายนี้นะครับอีกคนหนึ่งครับถูกจับได้ในที่เกิดเหตุนะครับส่วนที่สระแก้วนั้นนะครับสามารถตามไปจับกุมได้นะครับนี่ต้องบอกเลยว่าคนที่คิดจะปล้นร้านทองนะครับคิดดีคิดใหม่เถอะครับนะต้องบอกงี้ว่าคนที่ปล้นร้านทองนั้นส่วนใหญ่ไปไม่รอดครับเหมือนกับรายนี้นะครับ จากภาพวงจรปิดนะครับได้บันทึกนะครับภาพของชายคนร้ายทำทีเข้ามาซื้อทองครับแล้วก็ฉวยโอกาสนะครับในการชิงทองคำหนัก1 บาท 1 เส้นวิ่งหลบหนีครับ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้นะครับเกิดที่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2566 ครับเวลาประมาณสัก 17 นาฬิกาขณะที่พันตำรวจตรี ประเวศนะครับแสงพรหมนะครับสารวัตรกองกำกับการ 1 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับกำลังทำธุระอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีได้ยินเสียงคนตะโกนให้ขอความช่วยเหลือในการจับคนร้ายชิงทองเมื่อตนเองนั้นหันไปนะครับก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีนะครับและก็มีประชาชนพลเมืองดีนะครับวิ่งไล่ตามกันมานะครับแล้วก็ตะโกนให้ช่วยจับทันใดนั้นเองครับทางด้านพลตำรวจตรีนะครับประเวศจึงได้วิ่งนะครับนะไล่จับนะครับแล้วก็สามารถจับตัวคนร้ายดังกล่าวไว้ได้ในที่สุดครับ จากการซักถามคนร้ายนะครับและก็ค้นตัวนะครับทราบชื่อภายหลังนะครับว่าชื่อนายสุพันธ์ขอสงวนนามสกุลนะครับอายุ 40 ปีโดยค้นตัวพบนะครับสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 1 บาทจำนวน 1 เส้นโดยนายสุพันธ์เนี่ยได้รับสารภาพว่าได้ลงมือนะครับชิงทองจากร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าที่เกิดเหตุจริงนะครับโดยก่อนหน้านะครับที่จะมาก่อเหตุเนี่ยเคยนะครับนี่ต้องบอกว่าเคยมาดูลาดลาวนะครับบริเวณร้านทองดังกล่าวก่อนที่จะตัดสินใจนะครับในการเข้าชิงทองในวันนี้นะครับ ทางด้านสารวัตรครับนี่ต้องบอกนะทางด้านสารวัตรนะเอาบอกชื่ออีกทีก็ได้ครับ พันตำรวจตรีประเวศนะครับซึ่งเป็นสารวัตรนะจึงได้ประสาน ไปยังตำรวจนะครับ สภ.ปากเกร็ดครับให้เข้ามาควบคุมตัวผู้ต้องหาแล้วนำส่งนะครับพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับในกรณีดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้านะครับเขาเรียกว่าเข้าแบบพบเหตุเผชิญหน้านะครับต้องบอกอย่างนี้และก็ด้วยความที่มีจิตวิญญาณนะครับความเป็นตำรวจในการเข้าจับกลุ่มคนร้ายนะครับหลังจากที่ได้ก่อเหตุได้ทันทีนะครับ เป็นการช่วยป้องกันและก็ระงับเหตุนะครับที่เกิดขึ้นนะครับและก็ความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับและก็รีบเข้าระงับเหตุนะครับอาจจะต้องบอกว่าอาจจะมีการทำร้ายประชาชนด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นไหวพริบปฏิภาณอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสัญชาตญาณนะครับความเป็นตำรวจนะครับจิตวิญญาณเลยและก็ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้เรียกนะตัวนะครับของพันตำรวจตรีนะครับประเวศนะครับแสงพรหมเนี่ยนะครับเข้ามานะครับรับรางวัลคนดีนะครับนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยคนดีมีรางวัลนะครับก็ได้รับความชมเชยนะครับแล้วก็ได้รับนะครับแม่ความชื่นชมจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโอ้โหนี่นะดูเจ้าของร้านดูเด็กร้านทองนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยระหว่างที่คนร้ายนะดูนะระหว่างกำลังเลือกอยู่นั่นนะครับนี่สังเกตแล้วนะครับก็กระชากกันอย่างนี้จนกระทั่งคนร้ายนั้นต้องบอกว่าล้มก้นจ้ำเบ้านะครับแล้วก่อนที่จะหลบหนีไปนะก็ยังมีพนักงานของร้านนะวิ่งไล่ตามไปโชคดีครับที่มีประชาชนและก็มีตำรวจอยู่ในบริเวณนั้นก็สามารถควบคุมตัวคนร้ายรายนี้นะครับคนร้ายรายนี้ชื่อนายสุพันธ์นะครับอายุ 40 ปีได้ในบริเวณที่เกิดเหตุนั่นเองนะก็ทางด้าน ท่านผบ.ก็มอบรางวัลไปเมื่อช่วงบ่ายเรียบร้อยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับเขาเรียกว่าเหตุเผชิญซึ่งหน้าเลยก็ว่าได้นะอ้าวคนที่ปล้นร้านทองไปไหนไม่รอดครับโดนจับทุกรายต้องบอกอย่างนี้ นะ